สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ดานะคะ วันนี้ดาจะพามานี่เลยจ้ะ ขนมจ้ะ ขนม ไอ้พอดีดาแกะมันออกมาอย่างนี้เลยจ้ะ มันออกมาอย่างนี้ เดี๋ยวนี้อาหารเช้านะคะ อาหารเช้ากาแฟจ้า กาแฟดำ black coffee นะคะ black coffee black coffee Can you see this? มันเห็นยากเนาะ มันเห็นยาก ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อันนี้กาแฟดำแล้วก็ขนมเค้กนะคะ ขนมเค้ก เอาขนมเค้กยี่ห้อนี้จะอร่อยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาตัดขนมเค้กกันนะคะ <laughs> ว่าจะไม่โชว์ยี่ห้อ แต่ว่าก็โชว์แล้วนะคะ โชว์แล้วนะคะ เนื้อจะแน่นมากๆเลยค่ะ เนื้อจะแน่นมากๆเลย ดูนะคะ มาแล้ว แต่ว่าดาจะชอบ warm up a little bit นะคะ warm up ยังไงก็ฝากช่องฝากติดตามดาด้วยนะคะ สวัสดีนะคะ บ๊ายบายนะคะ เดี๋ยว enjoy ขนมกันด้วยกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ